สวัสดีครับพี่น้องเนี่ยม้วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ มากินส้มตำนะครับนี่เป็นแคบหมูเนาะ แล้วก็จะมีลักชูด้วย แล้วก็ นี่ครับ อ่ามาแซ่บๆน้ำกันครับอ่ากินละ อืม แดดมันช่อง อือ ที่ไหนนะเดี๋ยวได้ จำได้สองนะ <laughs> นะครับ ก็ช้างหมดชุด อืม แคบแคบวัวจะเลยอร่อยกว่าแคบหมูนะฮะ อืมเขาไม่เคี้ยวดีว่ะ ลักชู ขอโทษแล้วครับคลิปนี้ ยัดช่อง มันไม่ค่อยใครชัดดีฮะ อืมจองให้หน่อย เผ็ด ลักชู อืม จะหมดแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด ไปแล้วว่าไหมฮะ ไปกินน้ำมา พี่เดี๋ยวนี้ออกกวางไม่หนังอยากไปกวางไอ้หรอ ทำนี่เคี้ยวก็ แซ่บ แซ่บที่สุด หมดเกลี้ยงแล้วครับ ฮะ เออผ่าลูกไง ผ่าลูกนึงได้ อร่อยเผ็ดๆอ่ะ สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บๆ โอเคครับมวลชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ แล้วกินอยู่บนก็ถ้าไม่ไผ่ นะครับ กับน้องเขยเราก็ น้องดินนะครับ พอดีว่าในเป่าอาบ่าปังเขาไปเกี่ยวข้าวอะไรก็ไม่รู้ เขาก็เลยไม่ไล่ไล่มาออกรายการแล้วอะไรมาถ่ายคลิปเลยนะครับ คือแซ่บจริงๆตอนนี้ หาน้ำกินไม่มีนะครับอยู่ในบ้านมันพอดีว่ามันมา ถ่ายคลิปให้รู้เฉยๆนะครับรู้ได้ทั้งนั้นก็สงสัยอร่อยนะเลย นะครับเจ้าดีครับ เออ เจ้าดีค่ะอืมนั่นแหละ อร่อย นะครับตรงนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับเออเมื่อกี้ถ้าเราส่องไปอย่างเงี้ยเห็นชัดนะ อืมเมื่อกี้ตั้งกล้องอย่างเงี้ยดีนะครับพี่น้องผู้เรียนมน ขอโทษครับมนหามุมกล้องไม่ไรเลยเมื่อกี้เนี่ย สุดยอดจริง นี่ไอ้ปังอ่ะ เออเลยขอโทษครับ ขอโทษทีเดียวเนาะ อืม แซ่บมาก พอยัง อืมเนี่ยกลับบ้าน แม่ผมชดน้ำเลยมา <laughs> ชดน้ำชดน้ำปลาละอืมชดเอง น้ำปลาแหลก อืม คือว่าอร่อยจริงๆนะครับอ๋อโอเคครับพี่น้องน้องมนต์จะลาพี่น้องไปก่อนครับเจ้าดีครับ